เข้ามายังพุทธสถานวัดโป่งชัย ใน ช่วงฤดูฝนปีนี้ ก็จะมีพื้นที่ในการ รับรองพระอาคันตุกะ รับรองคณะศรัทธาญาติธรรมเพิ่มขึ้น เนื่องจากตอนนี้ได้มีการ ขยายพื้นที่ ศาลารับรอง พร้อมทั้งเชื่อมหลังคา จากศาลาลงมายังศาลารับรองเพิ่มขึ้นเพิ่มพื้นที่ ในการใช้สอยให้มากขึ้น และ ทำหลังคาเพื่อกันฝน เนื่องจากที่ผ่านมานั้นฝนตกหลังคาแคบ แล้วก็หลังคาไม่เชื่อมต่อหากันทำให้มีฝนตก สาด ฝนตก รั่วซึม เปียกมายังพื้นที่ด้านล่างทำให้เฉอะแฉะไม่สามารถนั่งได้ และถ้ามีลม ผ่านมาลมก็จะพัดละอองฝนเข้ามาเปียก ตอนนี้ก็ได้หลังคาเพิ่มขึ้นมา อีก หลายสิบตารางเมตร ทำให้มีพื้นที่รับรอง อาคันตุกะ เพิ่มขึ้น แต่เดิมมีเพียงแค่ตรงนี้ ตอนนี้ได้ขยายขึ้นไปอีก หลายสิบตารางเมตร ตรงนี้ ก็จะมีโต๊ะรับรองเพิ่มขึ้นมาอีก พร้อมทั้งพื้นที่ด้านหน้ากุฏิหลวงปู่ แต่เดิมพื้นที่นี้ตรงหน้านี้ที่เป็นกระเบื้องนี้ ฝนตกมาก็จะเปียกหมด เนื่องจาก หลังคาไม่ได้เชื่อมต่อ แต่ตอนนี้ได้เชื่อมต่อไปที่เรียบร้อยแล้ว ก็หลังคาก็บัง กันฝนได้ กันฝนกันแดดได้ไม่รั่วไม่สาดเข้ามา ด้านหลังคาตรงที่เป็น รอยต่อระหว่าง ศาลาหลังคากับ ศาลารับรอง ศาลาหลังคาศาลากับ หลังคา และศาลารับรองตัวนี้ก็เชื่อมเป็นที่เรียบร้อย ฝนตกมาก็ไม่เปียก ก็จะมีเพียงช่วง ระหว่างต้นไม้เท่านั้นนิดนิดหน่อย ที่น้ำลงมาได้ ก็ช่วย ป้องกัน น้ำเปียกลงมายังพื้นด้านล่างได้เยอะทีเดียว สำหรับด้านนี้ ด้านหลังกุฏิหลวงปู่ทางเดินไปห้องน้ำที่อยู่ด้านในนู้นมองเห็นนู้นนะฮะ ก็เชื่อมต่อหลังคาเป็นที่เรียบร้อย เดินไปห้องน้ำก็ไม่เปียก สามารถเดินไปได้ หลังคาก็ มุงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เชื่อมต่อยังกุฏิหลวงปู่ มีพื้นที่ตรงนี้ได้ ใช้ประโยชน์เพิ่มขึ้นมาอีกมาก ตรงนี้เป็น แต่เดิมนี้นั่งไม่ได้เลยครับฝนสาดเปียกหมด ตอนนี้หลวงปู่ก็ได้ ขยายหลังคาขึ้นมาก็เลยเอาโต๊ะเก้าอี้มาตั้งตรงนี้ไว้ นั่ง เล่นกับแมวคุยกับแมวตรงนี้ ถ้า ยุงกัดก็สามารถเข้านั่งในเต็นท์เจริญภาวนาในเต็นท์ได้มีเต็นท์ตรงนี้ครับ ถ้า ยังไม่นั่งก็พับไว้ก่อนได้ ทำให้ตรงนี้มีพื้นที่กว้างขึ้น ครับ ก็ขออนุโมทนาสาธุกับ ครอบครัวกระจ่างรูป โดยคุณสมบุญกระจ่างรูป พร้อมครอบครัว คุณอนนท์วรวงศ์ ณัฐกรวรวงศ์พร้อมกับคุณแม่ กิติยา ได้สมทบปัจจัยมาในการดำเนินการ จัดซื้อวัสดุอุปกรณ์ ในการทำตรงนี้ขึ้นมาจนสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ก็ขออนุโมทนาสาธุขอบุญกุศลทั้งหลายเหล่านี้จงเป็นพระปัจจัย หนุนนำค้ำชู ให้คุณโยม พร้อมครอบครัว มีความสุขมีความเจริญมีความสุขกายสุขใจปรารถนาที่ใดขอได้ตามความมุ่งมั่นปรารถนา ทุกประการเทอญ ณ ตอนนี้ก็ได้ จัดไฟติดไฟ แสงสว่างในยามค่ำคืนไว้เป็นที่เรียบร้อยครับ ครับพื้นที่ใช้สอยก็สะดวก มาเพิ่มมากขึ้น ขออนุโมทนาสาธุอายุวัณโณสุขังพลัง